ไม่โดนเลย จะทำอะไรให้มัน นิสัยไม่ดีได้ไหมแม่
เขามีป้ายไหมครับบอกว่าห้ามให้อาหาร นี่ไงกรุณาอย่าให้ขนมปังกับปลา
แม่ได้ยินไหมเนี่ย
คุณแม่ครับเขาบอกว่ากรุณาอย่าให้ขนมปังกับปลาครับ
นี่ไม่ใช่ขนมปังไง
มันคืออะไรฮะ กล้วย กล้วยก็ทำให้น้ำเน่าได้เหมือนกัน
มันไม่ควรให้อะไรเลยครับ
งั้นให้ทั้งถุงเลยอะ
แม่แม่แม่ขอร้องอยู่เฉยๆถ้าไม่อยากโดนคนไล่ออกมา
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้หย่อนลงไปแม่งมันหันใจมันหันมาเลยนะ
ถูกใจแม่มาก
เฮ้ยมันหันเลยอะ
ไปเถอะ ไม่ถ่ายวิดีโอเนี่ย
อืม